พอกลับมามองงานเก่ามันมักจะเห็นข้อผิดพลาดอะไรแบบเนี้ย เออแต่ในตอนนั้นอะรู้สึกว่ามันสวยมากแล้ว นี่คือปกป้องตัวเองอยู่นิดนึงเพราะกลัวทุกคนเห็นว่าอุตส่าห์มาทำให้คนอื่นดูแต่งานตัวเองห่วยแตกอะไรเงี้ยเออรู้นะว่ามันห่วยแต่ว่าตอนนั้นอะคือมันที่สุดแล้วไงอะไรประมาณนี้ ต่อจากงานเสื้อผ้าเราก็จะมาวาดผมกันต่อค่ะ เวลาวาดผมเราก็จะคล้ายๆงานเสื้อผ้านั่นแหละก็คือลงสีแบบแสงเงาอะไรมันไปก่อนแล้วค่อยมาเติมเส้น รู้สึกว่าวิธีนี้มันก็ง่ายเหมือนกัน ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถเข้าเรียนกับเราได้นะคะ คืออันนี้มีสอนในคอร์สเรียน เวลาในคอร์สเรียนอ่ะเราจะสอนแบบการวาดผมหลายแบบมากเลย เพราะไม่รู้ว่าทุกคนจะถนัดแบบไหน แต่ส่วนตัวเราอ่ะเราถนัดแบบนี้มาก เราก็เลยใช้วิธีนี้บ่อยๆนะคะ แต่ว่าในคอร์สเรียนอ่ะก็คือนั่นแหละสอนวิธีวาดผมแบบหลากหลายรูปแบบก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลย อยู่ดีๆก็ยิงเข้าการโฆษณาเฉยเลย เราแอบไปแก้ปลอยผมตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันตกลงมาตรงแบบกรอบหน้าพอดี แก้ไปแก้มามันไม่ดีขึ้นสักทีก็เลยเอาออกไปซะเลยนะมัน